ส่วนแนวโน้มของราคาทองคำครับวันนี้คุณพวรรณ์นววัฒนทรัพย์ประธานกรรมการบริษัท YLG Bullion International นะครับอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณพฤษพงศ์ค่ะ
ครับเรื่องของ อี ซี บี หรือเปล่าครับที่มีผลต่อความเคลื่อนไหวของราคาทองวันนี้
ก็น่าจะเป็นข่าวร้อนที่สุดในช่วงนี้นะคะ
ครับผม
เอ่อจริงๆเนี่ยซีกยุโรปเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีการทำประชามติของทางทางซีกยุโรปที่ทางอิตาลีนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งซึ่งสนับสนุนให้ทองคำเนี่ยสามารถไป test high ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เมื่อวันจันทร์
ครับ
แล้วก็ทยอยรับข่าวกันมาเรื่อยๆ จนกระทั่งเมื่อวานนี้ อี ซี บี ออกมาแถลงข่าวว่าเอ่อจะไม่ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วก็ขยายวงเงินเอ่อเอ่อสนับสนุนเหมือน คิวอี
คิว อี ครับครับ
เพิ่มขึ้นไปอีกเป็นถึง เก้า เดือน ตัวนี้เองเป็นเชื่อว่าน่าจะเป็นข่าวเซอร์ไพรส์ตลาดจึงทำให้กดดันราคายูโรให้ย่อลงมาทองคำกับยูโรนี่ก็ในช่วงนี้ไปทิศทางเดียวกัน ก็
อืม
ทำให้ทองคำเนี่ย ทยอยย่อลงมา แต่ถ้าจับตามองเนี่ยสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทองคำถูกเน็ตขายในในเอ่อ เอส พี ดี อาร์ ประมาณ เก้าจุดห้า ตัน
ครับ
ตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันลดลงมา สองร้อยสิบแปด ตัน ก็ยังมองว่าเป็นนักลงทุนที่ลงทุนในกลุ่มทองคำก็ยังมองว่าเป็นห่วงเกี่ยวกับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของของเฟดซึ่ง
อืม ครับ
จะมีเอ่อ final กันอาทิตย์หน้าเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเป็นตัวกดดันก็ยังมองทองคำก็ยังถูกกดดันอยู่ ทีนี้เราเชื่อว่าก่อนที่จะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยรับสุดท้ายของทองคำน่าจะไม่หลุด หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์
อืม
จนกว่าจะหลังรับข่าว รับข่าวแล้วจริงๆเคยประเมินว่ามันจะย่อลงเยอะ
ครับ
แต่หลังจากที่เหมือนมันตอนนี้ไม่มีข่าวอะไรที่ใหญ่กว่านี้อีกแล้วนะคะ
ครับ
นักลงทุนก็รับข่าวกันมาทยอยขายกันลงมาเรื่อยๆ ตัวนี้เองก็เชื่อว่าถ้ามีการขายจริง แนวรับสุดท้ายน่าจะอยู่แถว หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ หรือ หนึ่งหนึ่งสองศูนย์ น่าจะเอาอยู่
อืม ครับ
นะคะ ก็อันนั้นก็คือสัปดาห์หน้าที่ประเมินไว้ แต่สัปดาห์นี้ก็ยังยังประเมินเป็นไซด์เวย์อยู่ รับสุดท้ายอยู่ที่ หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ แล้วก็รับแรกอยู่ที่ หนึ่งหนึ่งหกศูนย์ ส่วนแนวต้านเราประเมินไว้ไฮเดิมเลยค่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เก้า แปดสิบแปด เป็นเป็นต้านแรก แล้วก็ต้านถัดไปอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถ้ามีข่าวอะไรที่เซอร์ไพรส์ตลาด
ครับ
มามองว่ามามองมุมมองของ physical นะคะ
ครับ
ช่วงนี้เนี่ยตลาดที่ฮอตที่สุดน่าจะเป็นตลาดอินเดีย
อืม
เนื่องจากเขามีนโยบายปราบปรามเอ่อเงินนอกระบบ
เงินในระบบครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีการยกเลิกธนบัตรใบใหญ่ๆ พอเดือนที่แล้วเนี่ยหลังจากมีการประกาศลดเอ่อธนบัตรใบใหญ่เข้าไปเนี่ยเราก็เชื่อว่าคนที่มีเงินไปเป็นปริมาณมากๆก็ liquidate จากเงินมาถือเป็นทองคำแทน
อืม
เอ่อเดือนที่แล้วทั้งเดือนเฉพาะเอ่ออินเดียประเทศเดียวเนี่ย Net Import เข้ามาถึงร้อยตัน
อืมครับ
ร้อยตันนี่บวก วี เอ ที อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ครับ
volume ค่อนข้างใหญ่มาก แต่หลังจากที่มีการเอ่อเอ่อนำทองเข้าด้วยปริมาณเยอะ ตอนนี้ก็มีอีกข่าวหนึ่ง ซึ่งน่าจะเป็นเพราะว่าอินเดียนโยบายการการประกาศพวกเงินอะไรเนี่ยเขาจะเขาจะประกาศทันทีทำให้อาจจะมีการช็อคตลาด เพราะฉะนั้นเองก็มีอีกหนึ่งกระแส
อืม ครับ
ออกมาว่าช่วงนี้เนี่ยกระแสเงินสดของอินเดียมันหายไปจากตลาด
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เชื่อว่าเดือนนี้การนำเข้าของทองคำน่าจะลดไปครึ่งหนึ่งของเดือนที่แล้ว เพราะฉะนั้นเองตรงนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่หายไปในตลาดคือถ้าถูกกดดันลงมาสัปเดือนที่แล้วเนี่ยมันลงมาไม่ลึกเนื่องจากว่ามีอินเดียมีจีนซื้อ
อืม
แต่อินเดียนี่น่าจะหายไปสักครึ่งหนึ่งละ เพราะฉะนั้นก็มองว่าโอกาสที่จะพยุงให้ราคามันลง
ครับ
ไม่ไม่เอ่อ
ไม่ลงมากอ่า
ไม่หลุดห้าสิบก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ที่จะหลุดห้าสิบ
อืมครับ
ก็สองจุดนี้เป็นปัจจัยหลักอะค่ะ
ราคา ครับราคาในบ้านเราล่ะครับคุณพวรรณครับ
บ้านเราเนี่ยมันลงก็จริงบาทบ้านเราลงเอ่อทองคำบ้านจริงๆในตลาดโลกมันลงแต่บาทบ้านเรามันสวนกับทาง ยู เอส ดอลลาร์เพราะฉะนั้นเองยิ่ง
ครับ
ยู เอส ดอลลาร์แข็งเท่าไหร่บาทบ้านเราก็อ่อนขึ้นเท่านั้น เอ่อเปอร์เซ็นต์การย่อลงมาของทองคำกับเอ่อต่างประเทศกับบาทบ้านเราเนี่ยมันค่อนข้างจะสวนกันนิดนึงคือถ้าเป็นบาทบ้านเราลงไม่ค่อยเยอะอะค่ะ
ครับอืม
ไม่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เนื่องจากว่าบาทบ้านเราเนี่ยตอนช่วงนี้อ่อนขึ้นมาค่อนข้างเยอะปัจจุบันอยู่ที่ สามสิบห้าจุดหกจุดเจ็ด นะคะ
ครับ ครับก็ประกาศออกมาเช้าวันนี้ก็ราคาบ้านเราลดลงไปบาทละหนึ่งร้อยบาทนะครับ
ค่ะค่ะก็ลงมาแต่แต่ก็ได้จริงๆแล้วถ้าถามว่าลดลดลงมาเยอะนะคะแต่ด้วยความที่บาทบ้านเราอ่อนนะคะ
ก็ถือว่าเป็น อืม ครับ
ก็เป็นตัวหนึ่งซึ่งพยุงให้ลงลงได้ไม่ลึกอะค่ะ
ครับสำหรับเอ่อเรื่องของเอ่อการลงทุนใน Gold Future คุณพวรรณมีคำแนะนำยังไงครับ
จริงๆถ้านักลงทุนในช่วงที่เป็นเทรนขาลงเนี่ย เอออาจจะอาจจะเปิดสัญญา short ก็ได้แต่หรือหรือว่านักลงทุนที่มีทั้งสองทั้งสอง
ครับ
สองขาในมือคือมีทั้ง physical กับมีทั้ง Gold Future เนี่ยก็อาจจะถือทองแล้วก็ short Gold Future เพื่อที่จะบริหารพอร์ตตัวเองอันนี้ก็อยู่ที่วิจารณญาณแต่จริงๆแล้วเนี่ยเออน่าจะรอหลังประกาศ เอ่อการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยหลังชัวร์ๆแล้วค่อยเข้า
อืม ครับ
ปัจจัยความเสี่ยงอาจจะน้อยลงเพราะว่าในในตลาดเนี่ยมันมีสองซีกคือซีกยุโรปเนี่ยก็ยังมองมุมมองในการลงทุนทองคำเป็น bull แล้วก็ ซีกอเมริกาการมุมมองในการลงทุนในทองเนี่ยมันเป็น bear เพราะฉะนั้นเขาก็มองว่ามัน
อืม
ห้าสิบห้าสิบ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยข่าวเรื่องการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยนักลงทุนก็รับกันมาเกิน สองสาม เดือนละ
ครับ
มันมีความเป็นไปได้เลยอาจจะหลังประกาศย่อไม่ลึกแล้วก็ดีดกลับขึ้นก็มีความเป็นไปได้เพราะฉะนั้นรอหลังตลาดเริ่มนิ่งเริ่มมองว่าทิศทางไปทางไหนแล้วค่อยทยอยเข้าก็ยังไม่สาย
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับจากบริษัท วาย แอล จี Bullion นะครับคุณพวรรณ์นววัฒนทรัพย์ครับ